ดหนึ่งเก้าศูนย์หมาขี่รถบ่เหรอ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
มาขี่รถละ เก้าศูนย์อยู่น้ำเจ้าของครับท่าน อ่ะอ๋อครับขอบคุณครับเสื้อ
สะอ้อนพอหักการใช้วิไลศิลป์กับเพิ่นใส่เสื้อเพิ่นฮ้อนหลาย
เสื้อจากภาพยนตร์เรื่องใน
โอ้ยเบิ่ง
จี พี เอส กดผิดวินตาย
เออ
ฮะ
ทีมงานทีมงาน
เขาสิเช็คซาวด์มั้ง
ทีมงานศรีนคร
ขอบคุณมากครับ
เขาสิเช็คซาวด์หรือเปล่า
เล่นไว้อยู่
เออ
เล่นน้ำเขาอยู่แต่ว่าเล่นเสร็จแล้วก็ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ป
เอานี่ละคนสีดังไปนา
พอดี
าด
เออนี่แล้ว
สาธุ
แม่แม่ทางโคราช
หนังออกนี่แล้วหนังออกลงวันที่เท่าไหร่นะพี่
เพิ่นสะอ้อนนี่ล่ะหลายเบิ่งเด้อ
ตุลา
ตุลา
ตุลาพี่น้องนะครับค่อยติดตามเด้อนะครับกับทีมงานศรีนครภาพยนตร์นะครับกับงานเพลงพบกับภาพยนตร์เรื่อง
จี พี เอส กดผิดวินตาย
จี พี เอส กดผิดผิดอ่ะขอฟังเพลงนี้บัดที่นี่มา
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวโคราชบ้านเองนะครับอยู่ข้าง
ขอบคุณยอดพี่นโมด้วยนะครับ
จ้ะ
นอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ดันดอมไปบูญงานด้วยนะครับกับสบู่สมุนไพรแท้สบู่สมุนไพรอิงอ่อนนะจ๊ะเมื่อนี้มาราคาพิเศษปกติเราก้อนหนึ่งอยู่ที่สามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
เออ ใช่ ครับครับ ใช่
นะครับเซตนี้หกก้อนนะครับปกติแล้วก็สองร้อยสี่สิบ
ครับผม
บวกอีกสามก้อนหน่อยๆนี่ก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
นะครับแต่วันนี้นะครับพี่น้องซื้อบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใช่
แล้วถือเอาบัตรนะยื่นให้กับพนักงานของทางบูธของอิงออนเพิ่มเงินอีกแปดสิบบาทเท่านั้น
โอ้โห
เท่ากับวันนี้นะครับบัตรราคาสองร้อยบาทได้สบู่ไปใช้ถึง
หก
หกก้อน
ก้อนคุ้มปะนี่จิพ่อ
คุ้มสุดคุ้มครับพี่น้องครับแต่วันนี้มีห้าสิบชุดเท่านั้นให้มันเหมือนหรือพวกวันนี้
ครับ
เออแต่อยู่บนเวทีตอนนี้เราแจกฟรี
ยังอยู่ยังอยู่
อันนี้รุ่นรถรุ่นรุ่นทดลอง
อันนี้รุ่นทดลองใช้นะครับอ่ะ
ครับ แจกฟรี
แจกได้ป่ะพ่อ
แมนไปแจกเลยเออ
เอาแจกเลยคนละก้อนคนละก้อนลุกมาเลยครับลุกมาเลย
คนละก้อนอ่ะลุกมาเลยนะครับ
สบู่อิงออนรุ่นทดลองนะครับ
รุ่นทดลองนะครับ
พี่น้องชาวโคราชเอาเลอะๆมา
จ้ะ เป็น
มีแค่ห้าสิบคนเท่านั้นเออ
เป็นสบู่สมุนไพรแท้
ครับ
จ้ะเออไม่มีสารเด้
เออ
นะครับ
ผู้ใดผู้ใดได้แล้วก็อย่าลืมเอาไปแชร์
เออแมนอยู่เฮ้ยกูว่ามันเนี่ยแจกเพิ่นเนี่ย
อ่ะไหนล่ะโซเฟียหรือฮักแพงก่อนลูกมา
มาฝรั่ง
กับรายการแมวล่าพาเพลินนะครับสิพาพี่น้องมวลซึนไปจนละฮอดไปหลับเวลาโชว์ใหญ่เพราะนั้นพี่น้องนะครับอยากจะเจอศิลปินอยากจะสัมผัสสัมผัส
คนละก้อนคนละก้อนคนละก้อน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มือนะครับก็เข้ามาได้ไปเพ่งให้ไปทองได้ไป
สามร้อยคะแนน
นะตื่นควายผู้ใดก่อนโซเฟียก่อนมันบ่เอาตื่นควายสันอันอันอันเต๋า
น้องตื่นควายจ้ะ
จันเต๋างงว่ะหนางงกับหนาบ่งงซ้ำกันดีเด้นี่
หมดแล้วจ้ะหมดแล้วขอตัวเอาเข้าไป
หมดแล้ว
ยังมาเหมือดยังมาเหมือด
อ่ะ
ยังอยู่ข้างล่าง
ยังเหลืออีกอยู่นะครับเพราะนั้นพี่น้องรีบเข้ามานะครับตอนนี้ศิลปินภาพพี่น้องมวลซึนนะครับกับทีมงานตลกชุดแมวล่าพาเพลิน
ทางหนึ่งเก็บ เก็บเห็ดครับทางหนึ่ง
ครับ
ครับ
เสกเศร้าเอา
ภาพพี่น้องมวลซึนนะครับใน
เบิ่งเอาแล้วกันนะครับพี่น้องครับ
ช่วงเซ็กซ่าอืม
ทางหนึ่งเสกเศร้าทางหนึ่งเก็บเห็ด
เอาใครก่อนลูก เอาโซเฟียก่อนมาเอาน้องตื้นคุ้ยก่อนมา
นี่ไง องค์หญิงหนึ่งหมื่น
ยังก็
โอ้ย
หมอนอิงหนึ่งพัน
ปักนั้นมันหลอนก็อย่างนี้นะ
มือมิกหนึ่งพันธนดลหนึ่งพัน
คำว่าหอดกาเทศกาลอยู่เพียงบ้านเทศกาลบ้าน พอลุงมันมาจักเอียงนั่นเอา โตดำกุลูแลนเข้ามาทางเอา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเว้าระวังเด้อเจ้าระวังเสียควายขาดเสียควายอายขาดระวังควายอายโซน ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำคือ อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายสนน้องยานลมควายบ่พ้นน้องยานควายสนน้องยานควายตำควายตำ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 ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำคือ อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายสนน้องยานลูกควายบ่พ้นน้องยานควายสนน้องยานควายตำควายตำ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 ควายตำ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 
ว้ายลิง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 
นี่ เออ เห็นว่ามึงอยู่ดีๆบ่มักดีแต่บัดนี้
เอา ไอ้ไหนหนาเราคือเนาะ
พี่นโมขอป่ะ
มา
คืออย่างคืออย่าง
คือลิง
มึงบ่ได้คือลิงดอก มึงคือทุน
พี่นโม
นี่นี่คันกัดลิ้นมันได้เป็นไงหมด
ไม่มีก็ บ่ได้เด้ บ้านไปจากน้องโซเฟีย
โซเฟียลูกครึ่งไทยอังกฤษ
ใช่
เออ
เสียงดี
แต่ว่ามักหมอลำ
ต้องบอกประยุทธ์
อ่ะมาฟังน้องคำแพงต่อบทที่
พี่นโมโอนมาหมื่นหนึ่ง
เด็กแล้วไว้กับสู่ภายในเด้อ
ครับ
นะครับยังรอทานน้ำใจจากพี่น้องอยู่ขอบคุณ
เออก็ต่อต่อ
เต็มขอบคุณทีมงานของเฮียตุมตามนะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดสู้ปู่สุคนละมือนี่ก็มวลก้มเสือนก็มาก้มแพงครับมืออื่นก็สิไปพุ่นเด้คันพี่น้องไปบ่ได้มืออื่นครับพี่แมนมณีวันนะครับแมนมณีวันขึ้นเอา
มืออื่น
ขึ้นห้านขึ้นไปที่มืออื่นวันที่สองและวันแรกนะครับกับ
ครับ
พี่น้องสื่อเข่าชมกลุ่มปิดนะครับ
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
เก้าวัน
เก้าวัน
เออ
เก้าวันเก้าคืนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาปิดท่องฝังลูกนิมิตพี่น้องเอ้ย
ว้าย
ครับ
มาอีกแล้วเด้อโปรพิเศษ
แน่น
เอาพูดได้เป็นอย่าง
คล้ายๆแจ๊ะแจ๊ะหลวม
เออ
เอาค่อยๆแก้ไข
ค่อยๆแก้ไขไป
ครับ
บอกแล้ว
ขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวโคราชบ้านเรานะครับวันนี้อยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาพี่น้องครับบัตรร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ขอฟังเพลง
หรือถ้าใครคำว่าก่อน
ดาวจรัส
สบู่สมุนไพรยงอ่อนแปดสิบบาท
ใช่
บัตรสองร้อยบาทในสบู่หกก้อน
นู่นน่ะภูเก็ต
เรากับปกติเราสามสามก้อนร้อยไปซื้อพี่น้องซื้อดีดีแต่แต่หกก้อนแปดสิบบาทนี่ซื้อยากยาก
โอ้บรรยากาศพี่น้องครับ
แปลกว่าเอา
แพง
มันเหมือนที่บ้านเนี่ย
เหมือนห้าสิบชุด
อ่า
เออห้าสิบ
มีจำนวนจำกัด
แต่เราจะมีแจกอีกอยู่หมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่โดม โอ้หมดแล้ว
อ่า
หมดแล้วตอนนี้นะครับเอาก่อนที่จะถึงเวลาเวลา ที่พี่น้องเริ่มทยอยกันเข้ามานี่นะครับ เอากับด้านในของเราอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน
ครับ
โสมโบที ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม กินแล้วก็ได้หัวลุกหัวหลอดนั่นสิเด้
แมน
เออนี่
โอ้ยข่อยตกใจเหมือนว่างันข่อยยันกินแล้วมันเป็นแท็กซี่แม่
บ่กินแล้วหน้าตาดีคือข่อยอะนะ หน้าตาสดชื่น
อ่ะนะครับปกติแล้วนะครับขวดใหญ่ๆขวดละแค่สิบบาทเอง
ใช่ครับ
แต่วันนี้นะครับเรามาฝากท่านเราไม่
ขาย
วันนี้เข้ามาอยากไปน้องทางโคราชครับเราไม่
ขาย
หมายความว่าเราไม่ขาย
เราไม่ขาย
อย่าไปเว้นว่าปะนั่น
เออ
เราไม่ขายเรา
ขาย
แจกฟรี
เขาขโมยแจก
อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับเดินไป
ลุกเลยครับ
ลุกเลยนะครับ
พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ